สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด ในงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของงวดประจำวันที่ สิบห้า นะครับผม สำหรับวันที่ สิบห้า แอดมินให้อยู่ที่ ศูนย์ กับ เจ็ด สำหรับแนวทางนะผมแอดมินให้ระวังเบิ้ลนะครับผมสำหรับเมื่อวานมา หนึ่งหนึ่ง ในรอบเฉพาะกิจ สำหรับในรอบพิเศษมาสายวิ่งสายรูด หนึ่งศูนย์ สำหรับในรอบปกตินะครับผม เจ็ดหก และก็รอบ วี ไอ พี สายเบิ้ล สองสอง ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ สิบหก ชอบก็คอยตามนะครับผมตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม แอดมินจะอยู่ที่ ศูนย์ กับ สี่ ศูนย์ มี ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด และก็ ศูนย์ แปด สำหรับ สี่ นะผมมี สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ ห้า แล้วก็ สี่ เจ็ด สำหรับตัวกันนะมันเป็น เจ็ด สาม เบิ้ล ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม สี่ สี่ ห้า ห้า และก็ เจ็ด เจ็ด สำหรับสามตัวนะครับผม ห้าศูนย์เจ็ด สองศูนย์แปด สามสี่หนึ่ง และก็ศูนย์สี่สาม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ